ผมเองก็มีหน้าที่ ก็มีอาชีพเหมือนกัน ผมก็เป็นตัวแทน ชักชวนคนมาทำประกันชีวิต ด้วยธรรมะ ผมมาจาก พุทธบริษัท ก็ทำหน้าที่อย่างนี้แหละเพราะว่า ศรัทธามีความเชื่อเลื่อมใสใน หลักธรรมในพุทธศาสนา ที่ศรัทธาที่เลื่อมใสนั่นก็เพราะว่า เห็นคุณค่า ในสิ่งที่เราได้ทำ เห็นคุณค่าของธรรมะ ว่ามันดับทุกข์ได้จริง แล้วก็ สามารถทำประโยชน์ กับบุคคลที่ เข้ามาเกี่ยวข้องกับในชีวิตของเรา เนี่ยศรัทธาตัวนี้มันจะเกิดพลัง ศรัทธาทำให้เกิดพลัง กระตือรือร้น เนี่ย ที่จะทำในส่วนที่เราอยากจะทำ ที่เป็นประโยชน์ที่มีสาระ ก็จะมองข้ามอุปสรรคต่างๆ การจะทำอะไรก็ตามก็ย่อมมีอุปสรรค แต่ถ้าเราศรัทธาแล้วมันมีพลังที่จะ สามารถข้ามอุปสรรคไปได้ โดยที่เราไม่ปล่อยจิตปล่อยใจให้ข้องคากับอุปสรรคที่เราจะทำ ถ้ามัวแต่สนใจกับเรื่องอุปสรรคที่เกิดขึ้น ว่าทำแล้วจะได้อะไรจะมีประโยชน์ไหม ถ้าเกิดปัญหาอย่างนู้นจะทำยังไง แล้วก็หยุดอยู่แค่อุปสรรคแล้วก็ต้องหยุดทำแล้วก็ไม่ได้ทำ มีแต่โครงการ ถ้าเรารู้จักมองข้าม การกระทำนี่มันจะง่ายขึ้น ข้ามอุปสรรคไปได้แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าอันนั้นไม่ใช่อุปสรรคเลย มันเป็นความเข้าใจผิดของเราต่างหาก ทุกอย่างทุกเรื่อง แม้แต่การปฏิบัติธรรม ที่เรียกว่าการทำจิตตภาวนา มันไม่มีอุปสรรค ก็เลยศรัทธาที่จะทำในส่วนนี้ โดยเฉพาะเรื่องการ ปฏิบัติธรรม ธรรมะปฏิบัติ ไม่ใช่เอาแค่เพียงมาฟัง มาคิด แล้วก็สงสัยแล้วก็ถาม แล้วเก็บไว้เป็นความรู้ บันทึกไว้ในสมอง มันก็ยังไม่ถึงจิตถึงใจ สมองกับจิตนี่มันคนละส่วนกัน สมองเป็นส่วนของรูปธรรม มองเห็นได้สัมผัสได้ แต่จิตเนี่ย มันลึกซึ้งกว่าสมอง จิตไม่มีตัวไม่มีตน มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ แต่เราสัมผัสรู้ได้ แค่เราเพียงคิดนึกเอาเท่านั้น เราก็ได้แค่บันทึกไว้ในสมองความรู้จากสมอง มันก็ลืมได้ ถ้าความรู้จากจิตก็ไปสัมผัส เกิดจากการ ปฏิบัติคือจิตตภาวนา มันจะลึกเข้าไปสู่ จิตวิญญาณที่แท้จริงแล้วมันไม่มีวันลืม มันไม่ลืม มันเป็นเรื่องของ ต้นตอของชีวิต ก็คือที่จิตที่ใจและต้นตอของชีวิต อยู่ที่จิตที่ใจเห็นไหมเขาเรียกว่าชีวิตจิตใจน่าถูกแล้วเขาใช้คำว่าชีวิตจิตใจ ชีวิตไม่ใช่ที่ร่างกายอย่างเดียวนะ จิตใจต่างหากคือตัวชีวิต ถ้าเรามีแต่ร่างกายและมีจิตเหมือนกันแต่เราไม่รู้ถึงต้นตอของชีวิตจิตใจ จิตใจเลื่อนลอย เราก็มีชีวิตแต่มันไม่มีชีวานะ ชีวิตชีวามันจะกระตือรือร้น ทำอะไรก็สนุก สนุกกับการกระทำ ทำผิดก็สนุกทำถูกก็สนุก นั่นคือชีวิตชีวา คำว่าท้อแท้ท้อถอยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของชีวิต เป็นเรื่องของกิเลส โดยเฉพาะ การเจริญสติ การเจริญสติเนี่ย ก็เป็นสิ่งเดียวกับจิตตภาวนาจิตตภาวนาคือการทำจิตให้เจริญ ภาวนาแปลว่าเจริญ การเจริญสติ ก็คือการทำจิตให้มันเจริญ ให้มันพัฒนาให้มันตื่นขึ้นมา ซึ่งทุกคนก็มีอยู่แล้วจิต แต่ว่ามันยังไม่ค่อยจะตื่น ยังถูกครอบงำโดยความคิดโดยอารมณ์ที่ปรุงแต่ง มองไม่เห็นจิตตัวเอง เห็นแต่อารมณ์ที่มาปรุงแต่ง ซึ่งมันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าจิต แต่ มันเล็กกว่าจิต เพราะมันอาศัยจิตเกิดจิตมันต้องมีอยู่ก่อน อารมณ์ปรุงแต่งก็มาที่หลัง แต่อารมณ์ปรุงแต่งมันมีรสชาติ มันสุขมันทุกข์ มันฟูมันแฟบมันมีรสชาติ เราก็ติดอยู่ที่แค่อารมณ์ มันก็เข้าไม่ถึงจิต ทั้งที่จิต มันก็เป็นสิ่งที่รองรับอารมณ์อยู่แล้ว เราไม่มีดวงตา เห็นธรรมะคือไม่ได้เห็นจิตที่เป็นต้นตอของชีวิตที่แท้จริง นอกจากเราจะมาเจริญสติหรือจิตตภาวนาเท่านั้น จึงเข้าไปถึงจิตใจ ของตัวเองได้ ก็สิ่งนี้แหละ การเจริญสติเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับทุกๆคน เพราะมันสามารถ กันและก็แก้ปัญหาได้สารพัด ใครมีปัญหาชีวิต นึกวิธีแก้ไขไม่ได้ ก็ลองเจริญสติดูมันก็จะหมดปัญหาณปัจจุบันนั้นทันที เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ สำหรับคนทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ เอาอย่างปัญหาปัจจุบัน เอาเรื่องปัจจุบันก่อนที่มันใกล้กับตัวเรา และบางทีมันก็เกิดกับตัวเราด้วย เพราะในแต่ละวันเนี่ยการดำเนินชีวิตเนี่ย เราย่อมได้สัมผัส กับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ทั้งในตัวทั้งรอบตัวเรา จากคนอื่นที่กระทำให้เรา บุคคลอื่น กระทำให้เรา แล้วก็จากธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นเอง โดยเป็นกฎเกณฑ์ของโลก เช่นธรรมชาติทำให้เราแค่ภัยพิบัติต่างๆอุบัติภัยเห็นไหมเนี่ยก็ที่ระยะที่ผ่านมาเนี่ยมีพายุฤดูร้อน มีแผ่นดินไหว ฝนตกหนัก พายุโซนร้อนทอร์นาโด รอยเลื่อนต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งเราก็ไม่อยากจะเจอแบบนั้นอ่ะ แต่ธรรมชาติ เขาย่อมแสดงปรากฏการณ์ของเขา เขาก็จะแสดงตัวเขาเอง แต่มันสำคัญว่าเราต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าใคร ได้กระทบกับภัยธรรมชาติ อุทกภัยที่ผ่านมา หรือวาตภัยต่างๆเนี่ยอัคคีภัย เราก็จะ เกิดการสูญเสียนะ ไหนใครได้สูญเสียจากน้ำท่วมบ้าง มีไหมครับ อ๋อสูญเสีย เสียทรัพย์สมบัติ บางทีก็เสียหน้าที่การงาน บางทีก็ถึงกับเสียอวัยวะก็มี นะจากอุบัติภัยต่างๆเสียอวัยวะ เสียความรู้สึก เสียหน้าก็มี บางทีก็เสียนิสัย <laughs> เรื่องความสูญเสียมันเยอะเห็นไหม ความสูญเสียอย่างเดียวไม่เป็นไรมันทำให้ใจเรามันเสียศูนย์ ใจเสียศูนย์คือใจไม่ปกติ เสียศูนย์ผิดปกติ เกิดความเศร้าหมอง ทุกข์ใจนั่นคือจิตที่เสียศูนย์ไปแล้ว เราสูญเสียสิ่งภายนอกซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราก็รู้ไม่ทัน กับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาก็ทำให้ใจเราเนี่ย เสียศูนย์ไปด้วยเสียสองต่อ แต่ ถ้าใครฝึกเจริญสติอยู่เนืองๆมีกรรมฐานรักษาใจไว้ สติมันจะรู้ทันนะรู้ทันการสูญเสียว่าโอ้เป็นสิ่งธรรมดา ไม่ใช่เราเสียคนเดียวคนเขาก็เสีย บางทีเสียมากกว่าเราก็ด้วย หมดเนื้อหมดตัวอะไรก็มี แต่เรายังมีอะไรเหลืออยู่ อย่างน้อยก็ได้มาคุยกันว่าอ๋อเรา สูญเสียไปละ แต่เรายังมีร่างกายให้เราได้เห็นตัวอยู่ ถ้ามีสติเนี่ยมันจะเริ่ม สตินี่จะตัวที่ป้องกันจิต ไม่ให้เสียศูนย์ รักษาจิตให้เป็นปกติได้ แล้วก็จะมีปัญญาในการ เรียนรู้กับสิ่งที่เราสูญเสียอยู่กับความสูญเสียได้ ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ ก็เสียแค่หนึ่งเดียว ถ้ามีสติเสียแค่หนึ่งเดียว เสียแค่เพียงภายนอกซึ่งใครๆก็เสียเป็นเรื่องธรรมดา ตั้งแต่เกิดมานี่เรา เสียอะไรมามากมาย <laughs> ใช่ไหมนับไม่ถ้วน ไม่ใช่ของแปลกนะการสูญเสียสิ่งภายนอก <laughs> แต่เราถ้ามีสติเรามีความฉลาด สามารถรักษาจิต ไม่ให้เสียศูนย์ ถ้าจิตไม่เสียศูนย์เนี่ยเราสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ อาจจะดีกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไป ใช่ไหม การสูญเสียภายนอก แต่ใจไม่เสียศูนย์มาฟื้นฟูบางทีได้เก็บอะไรเก่าๆทิ้งไปซะบ้าง ซึ่งเมื่อก่อนเราตัดสินใจไม่ได้เสียดายสิ่งเหล่านั้น พอน้ำท่วมพัดพาไป โลกไม่ทิ้งจะได้ว่างๆ <laughs> ที่ก็เปลี่ยนมุมเปลี่ยนห้องใหม่ไอ้ที่เราหมกไว้ตั้งนานหาไม่เจอโอ้มาเจอตอนน้ำท่วม มันไม่ใช่เสียหายนะมันเสียได้ <laughs> เสียได้ ผมว่าดีนะถ้าคนมีสติจะมองในสิ่งที่สูญเสียสิ่งนี้ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวร้ายเลยนะ มันเสียบางอย่างมันได้อย่างน้อยใจเราก็ได้จิตได้ใจเรา เสียแค่ต่อเดียว เราก็ยอมเสียเพราะเสียอยู่แล้ว ตายไปเราก็เอาไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าใจเสียนี่มันคิดอะไรไม่ออก นั่งหมกมุ่นกุ้นคิดโอ้เราแย่กว่าเขา ก็ดูแต่เราเราก็แย่เขาลองดูเขาสิบางทีเขาก็แย่กันเรานะ ในเวลาเกิดความสูญเสียต่างลองมองให้ไกลเปิดใจกว้าง ดูสิ่งรอบๆว่า มันเป็นยังไง คนส่วนมากเวลามีความทุกข์ใจ ใจไม่ปกติก็จะมองแต่ตัวเองหมกมุ่นแต่ตัวเอง แล้วใครมาปลอบใจก็ไม่เชื่อก็แถมบอกเขาเธอไม่เป็นอย่างฉันเธอไม่รู้หรอก มันปิดเข้าไปอีก เราจะปิดฝาหม้อแล้วคว่ำอีกนะ อย่างเงี้ยเราจะไม่ได้พัฒนาเลย รับฟังเอาไว้ อย่างน้อยการได้ฟังเนี่ยก็เป็นการดึงจิตออกจากอารมณ์ได้เพื่อจะฟังก็ชั่วขณะหนึ่ง เปิดใจกว้างรับฟังก็ฟังเอาไว้ ไม่เสียหาย บางทีได้แง่คิดดีด้วยซ้ำไป